รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยสวยทุกที่เท่ทุกเวลาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงนี้นะคะ ต้องยอมรับว่าสถานการณ์ของโควิด -19 ระลอกใหม่นี้ สร้างผลกระทบไปทั่วเลยค่ะ วันนี้เราจึงนำสิ่งที่น่าสนใจนะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจ ซึ่งอาจจะเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มธุรกิจใหม่นะคะ จะน่าสนใจแค่ไหนนั้น เดี๋ยวเราลองไปติดตามดู แล้วก็ในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ นั้น ทั่วเมืองไทยตอนนี้คาดว่าหลายๆที่คงจะฟื้นตัว โดยเฉพาะเรื่องของท้องถิ่นชุมชนต่างๆนะคะ ก็คงจะมีมาตรการที่คุมเข้มกันมากขึ้น ทั้งนี้ก็ยังรอต้อนรับการมาเยือนของนักท่องเที่ยวเช่นเคยค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
เป็นห่วงแม่อุ๊ยที่เชียงใหม่ เป็นห่วงพี่มุกที่เกาะเต่า เป็นห่วงบังเลาะที่พังงา เป็นห่วงพี่สมพรที่ตราด เป็นห่วงน้องเต้ เป็นห่วงพี่หมอ เป็นห่วงคนไทยทั่วประเทศ ขอให้ผ่านวิกฤตไปได้อย่างปลอดภัย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ห่วงใยเมืองไทย ก้าวไปด้วยกัน
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับกรมอนามัย ตรวจประเมินผู้ประกอบการที่ได้รับตรามาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย SHA ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ได้ปฏิบัติตามมาตรฐานที่ได้รับอย่างเคร่งครัดและสม่ำเสมอ โดยมีผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ให้การต้อนรับสำหรับการตรวจประเมินในครั้งนี้ คณะกรรมการตรวจประเมินได้กำหนดตรวจกิจการ 3 ประเภท ภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์คือ 1. ประเภทห้างสรรพสินค้าและศูนย์การค้า 2. ประเภทร้านค้าของที่ระลึกและร้านค้าอื่นๆ 3. ประเภทภัตตาคารและร้านอาหาร ซึ่งเป็นประเภทกิจการที่มีผู้ใช้บริการเป็นหลัก โดยกำหนดลงพื้นที่ตรวจบริเวณต่างๆ ภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพ และมีชื่อเสียงระดับโลก ร้าน True Sphere ที่ให้บริการด้านอุปกรณ์สื่อสาร และเป็น Co-working Space รวมทั้งบริการเครื่องดื่ม ร้านอาหารโคคา ซึ่งเป็นร้านอาหารที่มีชื่อเสียงมายาวนาน ทั้งนี้การตรวจประเมินได้กำหนดไว้ 2 แนวทาง คือ การตรวจโดยคณะกรรมการตรวจประเมิน และการสำรวจความพึงพอใจของลูกค้า เพื่อการพัฒนาและปรับปรุงให้สถานประกอบการดำเนินการตามมาตรฐาน SHA ลดการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ต่อไป ปัจจุบันมีผู้ประกอบการที่ได้ผ่านการรับรองตามมาตรฐาน SHA 8,056 รายทั่วประเทศ โดยประเภทกิจการที่ได้รับมาตรฐาน SHA มากที่สุด 3 ประเภท อันดับ 1 ได้แก่โรงแรมและที่พัก สถานที่จัดการประชุม อันดับ 2 ภัตตาคาร ร้านอาหาร และ 3 บริษัทนำเที่ยวค่ะ
หลังจากที่เราได้ลงมาดูในส่วนของพื้นที่นะครับ เราก็จะพบนะครับว่าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยมีการดำเนินการตามมาตรการที่ทางราชการเนี่ยได้กำหนดเนี่ยอย่างครบถ้วน แล้วก็มีหลายกรณีนะครับ ซึ่งสามารถเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ทางด้านนี้ที่จะเป็นรูปแบบนะครับสำหรับห้างสรรพสินค้าอื่นๆ ตลอดจนเขาเรียกว่าตัว ร้านค้าร้านขายนะครับที่จะนำเอาไปปรับใช้ สามารถที่จะใช้วิถีชีวิตทางสังคมและเศรษฐกิจนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับ
รัฐบาลได้ผ่อนคลายมาตรการแล้ว แต่เราก็ยังเห็นความเข้มข้นของสถานประกอบการ ซึ่งก็ถือว่าดีมากๆ มันเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับคนไทยในประเทศและที่สำคัญ eyeball หรือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มองอยู่เนี่ยเขาก็มีความประทับใจมีความมั่นใจ เมื่อสถานการณ์ทุกอย่างกลับมาแล้วเนี่ยเขาก็จะปักหมุดประเทศไทยเป็นประเทศแรกในการที่จะกลับมาเป็นประเทศต้นๆนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางด้านของผู้ประกอบการด้วยนะคะ ในส่วนของเซ็นทรัลเองเนี่ยนะคะ ใน 33 สาขาเนี่ยก็ได้รับตรามาตรฐาน SHA แล้ว และทั้งนี้ทั้งนั้นความเข้มข้นในลักษณะที่เรายังมีการระบาดอยู่เนี่ยทางสาธารณสุขเองเนี่ยก็จะได้มีการมาแนะนำว่าเราจะต้องมีมาตรการเสริมที่เพิ่มเติมอะไรยังไงบ้าง ก็ผู้ประกอบการทำได้ดีมากก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใช้บริการทุกคนเช่นเดียวกันค่ะ
จากสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมากรมวิทยาศาสตร์บริการเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ร่วมป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 วิเคราะห์ทดสอบคุณภาพอุปกรณ์ทางการแพทย์รวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆอย่างมีมาตรฐานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน
กรมวิทยาศาสตร์บริการนะครับก็เป็นหน่วยงานที่เกิดมา 130 ปีแล้วนะครับ แล้วก็บทบาทหลักเนี่ยก็ตามชื่อก็คือเรื่องของการบริการทางด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ซึ่งคำว่าบริการนี้เราบริการครอบคลุมนะครับ ตั้งแต่เรื่องของการวิจัยพัฒนาบริการให้คำปรึกษาบริการ สารสนเทศ บริการการวิเคราะห์ทดสอบสอบเทียบ รวมถึงการรับรองระบบงาน ก็เรียกว่าครบวงจรนะครับ จะแก้ไขปัญหาที่เราเผชิญอยู่อย่างเช่นสถานการณ์โควิด -19 เนี่ย เราก็ต้องอาศัยเทคโนโลยีต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นหน้ากากเนี่ยหน้ากากอนามัยเครื่องไม้เครื่องมืออย่างอื่นอย่างเช่นชุดที่จะบุคลากรทางการแพทย์ใส่ก็ต้องผ่านการพัฒนาตรวจสอบคุณภาพ ขีดความสามารถเด่นคือเรื่องของเคมี เวลาเราพัฒนาความปลอดภัยทางด้านเคมีเนี่ยเรามองอยู่ 3 ประเด็น ที่สำคัญที่สุดคือมองเรื่องคนสารที่ใช้และเกี่ยวกับที่ 3 คือระบบจัดการอันนี้ก็เป็น สิ่งที่เรามุ่งเน้นอยู่
Maxtech Trading Group เปิดตัว Max Series RFPC นวัตกรรมใหม่ฝีมือคนไทย พัฒนากระบวนการผลิตแป้งข้าวชนิดโม่น้ำ สามารถแปรรูปข้าวได้หลากหลายชนิด อาทิ ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวนึ่ง ข้าวญี่ปุ่นเป็นต้น สามารถปรับเปลี่ยนวัตถุดิบได้หลากหลาย กำหนดปริมาณได้ตามกำลังการผลิต แป้งข้าวที่ได้มีความละเอียดสูง อายุการเก็บรักษายาวนานกว่า 2 ปี มุ่งเจาะตลาดกลุ่มผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดเล็กหรือ SME โดย Maxtech มีแผนจัดจำหน่ายเครื่อง Max Series RFPC ไปทั่วโลก ทั้งระบบ Agent Distribution และแฟรนไชส์รวมทั้งเริ่มสร้างแบรนด์ Max Flour ผลิตและจำหน่ายแป้งข้าวเกรดพรีเมียมทั้งในประเทศและส่งออกไปทั่วโลก ผ่านช่องทางการขายทั้งออนไลน์และออฟไลน์อีกด้วย มั่นใจด้วยคุณภาพของ Max Series RFPC จะสร้างมูลค่าเพิ่มต่อยอด เพิ่มรายได้แบบทวีคูณ คุ้มค่าต่อการลงทุน ตั้งเป้าสร้างรายได้ 20,000 ล้านใน 10 ปีค่ะ
จุดเด่นที่เราเน้นมากก็คือเรียก compact unit ครับ สามารถผลิตได้ปริมาณ 75 กิโล 150 กิโล หรือ 2 กิโลต่อชั่วโมงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเริ่มสร้างนวัตกรรมขึ้นมาแล้วก็กลุ่มเกษตรกร สหกรณ์หรือวิสาหกิจชุมชนเนี่ยนำข้าวมานะครับแปรรูปเป็นแป้งเนี่ยก็สามารถเพิ่มยกระดับราคาได้ด้วยเพิ่มมูลค่าได้ด้วยชาวนาเองก็จะมีทางเลือกใหม่นะครับในการที่จะส่งข้าวไปลงสีตอนนี้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงมาเป็นส่งข้าวมาผลิตเป็นแป้งได้ครับ
ส่วนแป้งแบรนด์แม็กนะคะ ซึ่งเราเป็นตัวนำร่องให้กับผู้ประกอบการที่สนใจที่จะผลิตแป้งเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็ทำนำร่องออนไลน์ให้ใน Shopee นะคะ ผู้ที่สนใจก็ติดต่อที่บริษัท Mactech Trading Group นะคะ หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ www.mactech.net
จากทั้งหมดนะคะที่ทางรายการได้นำมาฝากกับคุณผู้ชมนะคะ หวังว่าจะเป็นข้อคิดดีๆ แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้นะคะ อย่างไรก็ตามเรื่องของโควิด -19 อาจจะยังคงอยู่กับเราอีกนาน เพราะทั่วโลกนะคะก็ได้รับสถานการณ์เดียวกัน แต่ถ้าหากว่าเราทุกคนนะคะ พยายามที่จะรับมือกับมันให้ได้ แล้วก็ตั้งสติ โดยเฉพาะเรื่องของการที่จะรักษาตามมาตรการที่ทางรัฐบาลประกาศไว้นะคะ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เราก็จะได้ช่วยกันฝ่าฟันวิกฤตโควิด -19 นี้ไปด้วยกันนะคะ วันนี้รายการวิถีธรรมวิถีไทยต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนและพบกันใหม่นะคะ ทุกเช้าวันเสาร์ทางททบ 5 ค่ะ สวัสดีค่ะ